อะไรสวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้เนี่ยผมวันนี้เป็นครูคนไปที่เข้ามาที่เก็บสอนเกี่ยวกับ เรื่องของประวัติศาสตร์กันนะทุกคนอันดับแรกวันนี้จะมาเรียนประวัติศาสตร์เรื่องเกี่ยวกับ การ เอ่อสงครามโลกเลยนะครับทุกคนเป็นไงดีใจไหมเย่ดีใจมากเลยครับโอ้โหโว้ผมเบียวทหารครับเย่เย่ แต่ว่าแน่นอนนะครับนะ วันนี้เราไม่ได้เกี่ยวเกี่ยวกับวันนี้เราจะไม่ได้มาเรียนเกี่ยวกับเรื่องทหารกันนะทุกคนวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องการเบียวทหารโอ้ my god เบียวทหาร เย้ สุดยอดไปเลยใช่ไหมครับทุกคน ใช่ใช่ครับวันนี้เราจะมาคุยกับเรื่องการเบียวทหารแบบจริงจัง อันดับแรกเนี่ยการเบียวทหารเนี่ยสิ่งที่เราต้องจะต้องเห็นเนี่ยใน TikTok เนี่ยก็คือ คนพวกนี้เขาจะสนับสนุนเรื่องของคอมมิวนิสต์ครับ คอมมิวนิสต์คืออะไรคอมมิวนิสต์มันคือระบบเผด็จการครับก็พวกสหภาพโซเวียตก็อย่างเงี้ยตึ๊บตึ๊บเดี๋ยวตึ๊บตึ๊บอันนี้เป็นเคียวอันนี้ก็เป็นค้อน นี่ อันนี้เป็นเคียวปุ๊บปุ๊บปุ๊บอันนี้ค้อน นี่อันนี้คือคอมมิวนิสต์ครับ คอมมิวนิสต์ ณ ปัจจุบันนี้ประเทศมีน้อยมากครับเกี่ยวกับเรื่องของคอมมิวนิสต์ที่ว่าแน่นอนคนคนนี้ก็จะบอกว่า โอ้คุณรู้ไหมครับว่าคนนี้เนี่ยคอมมิวนิสต์เนี่ยมันเป็นมันเป็นสิ่งที่ดีมากเลยครับรู้ไหมประเทศไทยเนี่ยควรเป็นประเทศที่ต้อง สนับสนุนเรื่องของทางอาวุธการเมืองอย่าไปพัฒนาเด็ดขาด นี่แหละคือคนที่เขาเรียกว่าการเบียวทหาร ก็สมมติว่า อันนี้คือช่องคอมเมนต์ใน TikTok ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็อันนี้ก็เป็นชื่อช่องแล้วก็ ไอ้พวกคอมเมนต์ก็แบบมันก็คอมเมนต์มาว่าแบบ โอ้เดี๋ยวนะทหารเราต้อง ผลิตอาวุธเยอะแยะมากมายเราไม่ต้องพัฒนาการเมืองเราต้องการอาวุธสงครามมันเป็นสิ่งเป็นตัวกระตุ้น ให้เรานั้น ไปสู่อนาคต และ ทำไมกันทำไมถึงสงครามเนี่ยมันทำไมถึงคนเนี้ยต้องยกมาเป็นข้อหลักๆในการบอกว่าสงครามมันพัฒนาโลกได้ นั่นแหละคือคำถามสำหรับผมครับผมเลย ไม่กี่ชั่วโมงที่แล้วนี้ก่อนจะทำคลิปนี้ผมเลยไปหาข้อมูลมาปรากฏ มันก็จริงอยู่นะที่ว่าสงครามบางครั้งมันสามารถพัฒนาเรื่องของอาวุธ เรื่องของเทคโนโลยีในอนาคตได้ แต่มันใช้ได้กี่อย่างนะครับทุกคน อย่างเช่นแบบกองทัพเราพัฒนารถถังเนี่ย อ่าสมมติว่าเนี่ยคือรถถัง ปึ๊บปึ๊บวาดล้อปึ๊บ ปึ๊บ หัวมัน สมมติว่านี่คือรถถังที่เราต้องการพัฒนาครับ และเมื่อสงครามมาจบ แล้วเราจะใช้ทำอะไรต่อครับ คุณจะนั่งรถถังไปโรงเรียนนะครับ หรือว่าคุณจะนั่งรถถังไปซื้อตลาดนะครับ นั่นแหละคือผมอยากจะถามไอ้คนที่แม่งแบบเบียวทหารไม่เข้าใจอ่ะ คือ ยังไงพอแบบผลิตปืนมาเยอะๆปืนเหลือแจกจ่ายประชาชนแล้วก็ อันนั้นเหรอ นั่นแหละคือสิ่งที่ผมงงว่า ไอการเบียวทหารอ่ะ สงครามอ่ะบางอันมันใช้ได้จริงเว้ยแต่มันใช้ได้ได้มันใช้ได้ไม่กี่อย่างเว้ยเช่นไฟสปอตไลท์ของเอ่อไอสหภาพโซเวียตนะที่ ตอนสงครามโลกที่สองมันจะเป็นรถอันนี้เป็นรถบรรทุก ปึ๊บอ่ะสมมติว่านี่เป็นรถบรรทุกนะแล้วก็มีล้อมีตรงนี้ สมมุติสมมุติสมมุติเอา อย่าสนใจศิลปะผม เนี่ยก็จะเป็นที่ตั้งสปอตไลท์แบบนี้แล้วก็ปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บปึ๊บอันนี้เป็นไฟสปอตไลท์นะนั่นก็จะมีประมาณแบบนี้ นี่แหละคือสิ่งที่นำมาใช้ในโลกยุคปัจจุบันคือสิ่งที่เรียกว่าไฟสปอตไลท์ ไอ้ไฟตามคอนเสิร์ตนี่มันเป็นแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยให้มันเป็นแบบนี้เลย อันนี้มันใช้ได้จริงมันดัดแปลงได้ไงแต่รถถังมันจะไปดัดแปลงอะไรครับอยากรู้ ผมอยากรู้อันนั้น และอะไรคือสิ่งที่ไอ้คนพวกนี้แม่งบอกว่าคอมมิวนิสต์แม่งดีที่สุดคืออะไรครับ คอมมิวนิสต์ผมจะบอกว่ามันระบบเผด็จการที่หลายคนไม่อยากจะเจอนะเพราะว่า คุณกฎหมายมันเคร่งครัดมากเลยนะเฮ้ย มันมีข้อดีของมันตรงที่ว่า ผู้มีอำนาจเนี่ยสามารถควบคุมได้หมดเลย คือใครคือผู้มีอำนาจสั่งอะไรคือต้องทำอันนั้น ข้อเสียคือถ้าเกิดไอ้ผู้มีไอ้ผู้นำแม่งเรื่องมากได้แม่ง เป็นเผด็จการแม่งบ้าอำนาจเนี่ย นั่นแหละคือความฉิบหายของมันเว้ย อันนี้ผมไม่รู้ว่าผมพูดถูกหรือเปล่านะแต่ว่าแม่งแบบ อันนี้คือเท่าที่เรารู้ไง ว่าคอมมิวนิสต์มี อยู่แค่เพียงคนคนเดียวที่พัฒนาบ้านเมืองคนเดียวเท่านั้นก็คือสมมติว่ามีนายก เอ่อมีประธานาธิบดีคนเดียวเท่านั้นเลย ยึดครองคนเดียวพอ ตายหรือว่าแบบหมดประจำการก็เอาคนใหม่มาก็เป็นของคนนั้นทั้งหมดเลย อันแรกคือสิ่งที่เรารู้ และอีกอย่างหนึ่งคอมมิวนิสต์เนี่ย มันเป็นระบบแบบสังคมนิยมไป คือรัฐบาลจะเป็นคนควบคุมในการขายของต่างๆคือประเทศไทยเนี่ยเป็นผมไม่รู้ประเทศไทยเป็นรัฐ กับ อันนี้ผสมกันแบบขายเองแล้วก็รัฐเข้ามาควบคุมเรื่องของราคา แต่ว่าของคอมมิวนิสต์น่ะคือรัฐจะเข้ามาควบคุมทั้งหมดเลย ไอ้ของที่คุณใช้ก็จะเป็นของเก่าๆอ่ะ คุณเคยเห็นไหม ไม่รู้ว่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าของเก่าๆเนี่ยคือ อันนี้คือถ้าที่ผมเรียนมานะไอ้ของบางอันอ่ะบางเทศก็อาจจะให้ดีแต่บางอันก็อาจจะแบบ ให้อย่างพวกแบบ รัฐบาลแจกมันก็เอาอันนี้ก็ขานแปรงสีฟัน ปึ๊บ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  สมมติว่าเนี่ยเขาให้มาแค่แล้วก็จะได้เขาให้แค่ของกากๆเรามา อ่ะรถรถก็อ่ะรถเก๋งใช่ไหม ก็อย่างเงี้ย เนี่ยก็ได้กันทุกบ้านแบบเนี้ยก็เป็นแบบนี้กันทั้งหมด อันเนี้ยคือสังคมนิยมเนี่ย มันอยู่ใต้ดูแลของรัฐบาลถ้าเกิดรัฐบาลดีก็จะได้ของดีๆไป แต่ถ้าเกิดรัฐบาลไม่แย่อย่างเงี้ยมันก็จะกลายเป็นว่า ไอ้ของมันก็จะแย่ลง นั่นแหละคือ ทำไมถึงบางคนเนี่ยถึงไม่อยากจะอยู่ในคอมมิวนิสต์เพราะว่ามันอยู่ยาก คนที่แบบมันยังไงพัฒนาด้วยประชาธิปไตยมันดีกว่าว่าเราโหวตได้เรามีสิทธิ์เลือกมีอิสระอะไรอย่างนี้มีสามารถตั้งคำถามได้ไม่ได้เหมือนแบบพวก เค จี บี ที่แบบตั้งคำถามเกี่ยวกับรัฐบาลใช่ไหมเดี๋ยวฉันจะกลับแกเข้าไปติดคุกเลยนะ อะไรอย่างเงี้ยมันมันมันน่าลำบากใจสำหรับ จิตใจของทางคนด้วยแบบบางครั้งมัน ภายนอกมันดูแบบโว้สหภาพโซเวียตงั้นเลยเนี่ยคนแบบยิ้มแย้มแจ่มใสโอ้โอ้ฉันมีความสุขมากเลยตุ๊บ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 เนี่ยยิ้มโอ้ยิ้มยิ้ม มีความสุขเนี่ยเดี๋ยวถือดอกไม้ให้ด้วยเออ แต่ความจริงเนี่ยไม่อีกแบบหนึ่งคือมันแบบมันเป็นแค่ภาพลักษณ์ภายนอกที่แม่งแบบ what the heck อ่ะ บ้านเมืองมันดูดีแต่ ในสถานการณ์การเมืองคือมันแบบมันแย่มากแบบมันแบดมากเลยมันแบบ เนี่ย มันโซแซดมากเลยเว้ย การที่คุณสนับสนุนคอมมิวนิสต์เนี่ยผมรู้ว่าไอ้คนพวกนี้มันเบียวทหารเว้ยมันชอบทหารมาก แต่ในเวลาเดียวกันเนี่ยมันต้องมีขีดจำกัดในการชอบของมันเว้ย ไม่ใช่ว่าแบบ แบบโอ้ยเราต้องพัฒนาด้วยคอมมิวนิสต์นะคอมมิวนิสต์เนี่ยคือสิ่งที่เราต้องการทั้งหมด นั่นแหละทำไมเนี่ยผมไม่ผมไม่น่าแปลกใจทำไมถึงคนพวกนี้โดนว่าตลอดเพราะว่ามัน เอาแต่พูดแบบนี้ไง บางครั้งเราโคตรรำคาญเว้ยผมไปเล่นเกมเว้ยแล้วเนี่ยมันบอกว่าผมอะแม่งตุ๊ดเว้ย บอกว่าเอ้าผมก็บอกว่าอะไรวะยังยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยครับ มันก็มันก็พูดแบบประมาณว่าโอ้นายไม่เหมือนฉันหรอกนะฉันเนี่ย เมืองแห่งคอมมิวนิสต์ฉันเนี่ยยิ่งใหญ่ที่สุดแล้ว วัด วัด คืออะไรของมันวะ แม่งอ้างว่าตัวเองโอ้โหผมเนี่ยสตาลินลูกน้องนาซีครับ กลับชาติมาเกิดด้วยโอ้โหแม่งไปกันใหญ่นะ <laughs> คือแม่งโคตรฮากับคนที่แม่งเบียวทหารมากเลยอะ คือไม่เข้าใจว่ามันทำเพื่ออะไรวะ มันคุยกันดีๆก็ได้แม่แถมบางคนน่ะ มันเขาคือผู้ชายเขาจะเล่นอะไรก็ได้มันก็เรื่องของเขาเว้ยเขาอาจจะเล่นเกมที่แม่งแบบ ติ๊งต้องปัญญาอ่อนมากสักแค่ไหนมันก็เรื่องของเขาเว้ยเขามีสิทธิ์เลือกเว้ยแต่คนคนนี้เวลามันเราเราจะเล่นเกมที่แม่งแบบ เกมใสๆเกมพักสมองมันก็จะบอกว่าคุณน่ะเป็นเกย์คุณน่ะไม่รู้จักคำว่าชายชาตรีหรอกคุณรู้ไหม อะไรวะเนี่ย ผมงงมากเลยเวลาเราเล่นเกมไม่แบบมันมันไม่มันแบบไม่เข้าหูเขาอะเขาว่าเราเนี่ยต้องเล่นเกมทหารนะเพราะว่าเราเนี่ยคือผู้ชายไงชายชาตรีไง โง่มากเลยนะและผมขอฝากเลยนะว่าไอ้คนที่มันพูดแบบเนี้ยนะมันคือคนที่เหยียดเพศเว้ย คนที่เขาเป็นเลสเบี้ยนเป็นตุ๊ดเป็นเกย์เป็นอะไรเนี่ย มันอย่าไปเหยียดเขาได้ไหม แค่คุณเบียวทหารคุณควรจะกินยาพาราสักสองสามเม็ดไปก่อนไหมพักนอนพักก่อนไหม คือเหมือนสมองแบบไม่ไหวแล้วอะ เหมือนบ้ามันบ้าทหารเว้ย ผมมีเพื่อนผมคนหนึ่งเว้ยที่มันชอบฮิตเลอร์มากนะเว้ย ผมถามไปว่าอ้าวถ้าเกิดแกชอบฮิตเลอร์เนี่ยฮิตเลอร์มันดียังไง มันดีเพราะว่ามันเหยียดคนยิว นี่แหละคือคำตอบที่ได้จากเพื่อนผมเว้ย คือแม่งแบบโอ้โห ฝากถึงพวกเบียร์ทหารด้วยนะครับว่าถ้าเกิดอยากถ้าเกิดจะเบียร์แบบนี้ก็แนะนำนะครับว่าให้ไปหาหมอดีกว่านะครับเพราะว่าแบบ ตอนนี้สมองคุณน่าจะมีแต่ฮิตเลอร์นะครับนะจะมีพวกสตาลินเหมาเจ๋อตุง นู่นนี่นั่นต่างๆนานาครับ คนบางคนก็ชอบแบบเพื่อความบันเทิงไงก็ต้องแยกความบันเทิงกับความจริงจังก่อนความบันเทิงคือดูเราดูเพื่อความบันเทิงอะ เหมือนอดอล์ฟฮิตเลอร์ versus กับดาร์ธเวเดอร์มันก็คือความบันเทิงเว้ย มันคือความบันเทิงแต่อีกด้านหนึ่งความจริงจังมันคือการแบบเอาจริงเอาจังเว้ย เราบอกว่าสมมติสมมติว่าคุณคุยเกี่ยวกับเรื่องสงครามใช่ไหมไอ้เพื่อนคนนึงว่าอุ้ยอดอล์ฟฮิตเลอร์เขาควรจะชนะสงครามนะแบบพูดเป็นตุเป็นตะแบบมันจริงจังมากเลยอะ มันกลายว่าแบบไอ้เพื่อนคนนั้นแม่งแบบพูดอย่างเดียวเกี่ยวกับฮิตเลอร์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 มันพูดแต่คำนั้นคำคำเดียวอะ ไม่เข้าใจของมันเหมือนกันว่ามันต้องการจะสื่ออะไรวะมันบอกว่าคนเราเนี่ยต้องบูชาฮิตเลอร์นะฮิตเลอร์เนี่ยคือผู้นำของโลก ว้าว งงมากเลย แต่ต่อให้คุณจะมา แบบคือมันต้องมีขีดจำกัดของมันไงเออ คือ สมมติว่าเราคุยกับเรื่องมีมไหมมีมเนี่ยมีมก็อาจจะมีแบบพวก status นะ มีมปึ๊บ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  S นี่อันเนี้ยอันเนี้ยมีมแต่ว่าเนี่ยมีม แต่ว่าอันเนี้ยแม่งแบบจริงจังแบบ real เว้ย real มากแบบ มัน real แล้วแม่งก็เบียวมากเลยนะ real มากเลย คือถ้าเกิดแต่งคอสเพลย์เนี่ยผมไม่รู้ว่าได้วะนะ เพราะผมไม่เคยเห็นใครแต่งคอสเพลย์เป็นฮาเป็นฮิตเลอร์ไปไปงานนะนะ ซึ่งมันแน่นอนมัน เรื่องของมีมเนี่ยมันเข้าใจตรงกันอยู่แล้วว่าเออมันแค่เพื่อความบันเทิงเว้ยแต่เอามัน real คือมันบูชามันบูชาเหมือนพระเจ้าของมันเลยเว้ย พระมันยังไม่ไหว้เลยมันยังมาไหว้ฮิตเลอร์แทนเลย คือว่าตอนนี้เราก็ขอจบคลิปไปก่อนนะครับนะเพราะว่า มัน คือถ้าเกิดพูดเยอะไอ้คนพวกแนวเบียวทหารมันก็จะมาว่าเราว่าเฮ้ยเนี่ยคุณทำไมคุณพูดแบบนี้เราไม่ได้เบียวทหารแต่ความจริงแล้วคุณเบียวไง ผมไม่คุณแยกไม่ออกระหว่างเบียวกับความชื่นชอบเว้ยชอบก็คือชอบเออชอบชอบแล้วแต่คุณครับ แต่ว่าคนบางคนเนี่ยชอบแล้วแม่งก็มาเบียวแล้วก็ยัดเยียดคุณต้องเป็นทหารคนนั้นต้องเป็นนี่นี่ ประเทศเราเนี่ยน่าจะต้องเป็นคอมมิวนิสต์ให้ได้นะต้องพัฒนาอาวุธต่างๆนานาเพื่ออะไรครับ ผมถามว่าเพื่ออะไร นั่นแหละผมถึงบอกไงว่าเบียวกับความชอบมันต้องแยกให้ออก เพราะถ้ามันแยกไม่ออกมันก็จะกลายเป็นว่าแบบ มันไม่เข้าใจกันไง แล้วมันก็จะทะเลาะกันมาเรื่อยๆกับ คนที่เบียวทหารกับคนที่แบบปกติของเขาอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับว่าใครที่เบียวทหารก็แนะนำครับไปรักษาก่อนนะครับนะควร ควรปล่อยวางเรื่องของฮิตเลอร์นะครับเรื่องของแบบอะไรที่มันโหดๆร้ายๆเรื่องของสงครามนะครับ ปล่อยวางมันเข้าไปนะครับนะอย่ามาแบบเบียวว่าคนอื่นเหยียดคนอื่นแบบนี้นะครับนะเพราะว่ามันไม่ดีนะ เอออันนี้ฝากไว้ก่อนนะครับว่าอันนี้ทนไม่ไหวแล้วนะเพราะว่าเห็นใน TikTok เยอะมากเลยไอ้พวกแบบ ทหารอย่างเงี้ยไอ้นี่ก็ทหารไอ้นั่นก็ทหารแม่งเบียวอะไรกันเยอะแยะมากมายวะ โอ้ จบสักทีไปแล้ว